ทำไมเด็กสองคนนี้ยังอยู่ที่เดิม ยังไม่ไปไหนอีกนะ อุตส่าห์ฉันไปกินข้าวเสร็จแล้วเขายังไม่หนีไปไหนเลย ต้องสงสัยต้องเดินไปดูสักหน่อยแล้ว เฮ้ยเด็กสองคนนั้นเนาะ เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านสักทีคะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันผู้หญิงคนนั้นยังมองพี่อยู่อีกไหมอ่ะมันไม่รู้ค่ะ โอ้ยอยากกลับบ้านจัง อือฮึ พี่คะขอยืมมือถืออีกรอบได้ไหม ก็ได้หนูแต่มือถือหนูล่ะ มือถือหนูอยู่ในบ้านค่ะ อืม อุ๊ยเรามาอยู่ที่นี่ตั้งชั่วโมงกว่าแล้วนี่คะ แม่จะเรียกเราไหมอ่ะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะน้อง อ๋อ อืม โอ้ไม่ใช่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  ใครโทรมาพี่พี่ไม่รู้ อ้าวแม่ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีจ้าลูกทำอะไรอยู่หรอ ทำไมไม่เห็นกลับบ้านสักที นี่แม่ร้องตั้งแต่ชั่วโมงกว่าแล้วนะลูกยังไม่กลับมาอีกหรอไปแอบไปเที่ยวไหนมาอีกฮะ เออคือ หนูติดอยู่ใน ในโลกซากุระค่ะ ติดอยู่ในโลกซากุในโลกซากุระไม่นะ นี่เธอเป็นอะไรหรอลูกสาวติดอยู่ในโลกซากุระกับทีก้าที่นิชากับทีก้าติดกันอยู่สองคนทำยังไงดีนี่ นิชาอะไรหรอคะแม่ อะไรหรอคะแม่ ทำไมหนูไม่ใช้เครื่องวาร์ปล่ะ หนูไม่มีที่เครื่องวาร์ปค่ะ คือว่าหนูลืมพกมา <gasps> ลืมพกมาเดี๋ยวแม่หาดูนะมันอยู่ไหนอะลูก มันอยู่ในห้องนอนหนูค่ะ <gasps> นี่นี่ใช่ไหมตรงโต๊ะใกล้ๆห้องที่นอนอะ ใช่ค่ะสีชมพูแล้วก็มีแสงสีเหลืองขึ้นมาค่ะตรงกลาง ได้ลูกเดี๋ยวใช้เครื่องนี้วาร์ปนะ <laughs> เดี๋ยวแม่ส่งไปให้นะลูกขอบคุณค่ะ แม่คะทำไมหนูไม่เห็นมีเลย รอก่อนลูกเดี๋ยวมันจะมา พี่อะไรอะเราไปหยิบมา เย้ เฮ้ย แม่คะหนูได้แล้วได้ยังลูก ได้แล้วค่ะ ฮุเร่ขอบคุณมากเลยนะคะแม่ ไม่เป็นไรหรอกจะรู้บ๊ายบายนะ บ๊ายบายค่ะ โอเค <laughs> ทำอะไร ทำอะไรหนูจะวาร์ปเอง วาร์ปเองเหรอ วาร์ปเป็นหรือเปล่าอ่ะปกติพี่วาร์ปให้นะ พี่คะง่ายจะตายหนูก็วาร์ปเป็นเฮ้ยได้มา เอาเอาแล้วเอาเสาข้างมาเมาเช้าเนา ไป ก็ได้มา วาร์ปสามสองหนึ่ง โอ้โอ นี่มันคือที่ไหนอ่ะ ใช่ ไม่เห็นเคยเห็นเลย เขามีระเบิดในตุ้มเลยน่ากลัวสุดๆเออเออ เออทำยังไงดีอ่ะที่ไหนเนี่ย โอ้โหอยากกลับบ้านเหมือนกันน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงเราก็ยังมีเครื่องวาร์ปอยู่นะ แล้วพี่บอกแล้วไงมันจะมีขึ้นแจ้งเตือนว่าเราจะเลือกไปที่ไหน น้องต้องกดก่อนไม่ใช่วาร์ปไปเลยมันจะพาเราไปมั่วซั่ว หรอคะ ใช่เนาะว่า ทำไมดีอะ ไม่รู้เหมือนกันพี่ เรื่องใหญ่แล้ว โอ้ พี่ยิ้มอะไร นี่พี่เจอบ้านแล้วเข้าไปหลบอยู่ในบ้านกันไหม เออ บ้านอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปกัน โอเคค่ะ <laughs> เข้าไปแล้ว อืมบ้านอบอุ่นจังเลย ใช่น้อง ตอนนี้พวกเราปลอดภัยแล้วนะไม่ต้องโดนระเบิดแล้วแหละ ใช่ค่ะฮู้ พี่คะแสงอะไรสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินน่ะเป็นแสงอ่ะ พี่ก็ไม่รู้อุ๊ย พี่รู้สึกร้อนจังเลย อุ๊ย ใช่พี่นั่นเป็นแสงสีน้ำเงินมันคืออะไรอ่ะ โอ๊ย พี่ไม่รู้มันเป็นแสงอะไรไม่รู้ แสงเลเซอร์เหรอไม่ใช่สีแล้วมันสีแดง โอ๊ยแสงอะไรเนี่ย อยากกลับบ้านมากที่สุดในโลกในปัตตภีนี้ อือหือ เพื่อนเพื่อนช่วยพวกเราหน่อยได้ไหม ใช่ค่ะ ตอนนี้มันน่าจะหมดเวลาแล้วนะไหนดูหน่อย โอ้ใช่ นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอ้อยากกลับบ้าน ใช่ เดี๋ยวพี่จะสอนกลับ โอเคค่ะ บายค่ะ